วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำบังเอิญเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง
เดี๋ยวนะคะ
เหล่าสหายยืนอยู่เคียงข้างจ้องเข้าไปในความอ้างว้าง
จะอยากอีก
เพียงได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไม่ได้เลย
ขอเปิดเนื้อกัน โอ้ยืน
หัวใจ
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 ทำไมถึงเต้นแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น
ตึง
ก็เรื่องร้ายที่พบเธอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว
ถูกใจ
จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจ ไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง